ต่อคลิปนะคะทุกคน มาแต่ห้างพี่น้องนะคะ สาวเดือนก็จะให้เบิ่งวิวตามท้องถนนในเนาะมื้อนี้พี่น้อง สาวเดือนเพิ่งก็ออกมาจากนอกบ้านพี่น้องเอ้ยนะคะ ก็หาก็ได้มานอกบ้านมื้อนี้วันเสาร์พี่น้อง ปกติแล้วก็ออกยามมื้อแลงก็บ่ได้วิวยามกลางเว็นให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ อ้าว อันนี้วิวยามกลางเว็นล่ะพี่น้องนะคะ โอเค บิ๊กซี ฮอดบิ๊กซีแล้ว สาวเดือนมาแต่โลตัสนะคะทุกคนค่ะ ต่อคลิปที่แล้วเลยนะคะ บรรยากาศก็สิแดดเนาะพี่น้องเอ้ย แดด แดดคักพี่น้องจ๋านะคะ กำลังสิไปแม่น้ำนะคะทุกคนค่ะ Hospital. Hospital number one for me, I think.
Number one, Bangkok Hospital.
Yeah? Oh. Bangkok.
แพงมาก
แพง but not die. แพง but not die accident นะ But hospital not แพง die. บรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้องนะคะ ทุกคนค่ะ พบพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ